สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูวากันอีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยเสียงรอบตัว ในวันนี้ครูวาจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมการประดิษฐ์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เราไปบริหารนิ้วมือกันก่อนค่ะ ในกิจกรรมเบนยิม ที่มีชื่อเพลงว่า Baby Shark Color
Baby shark, baby shark, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby shark, baby shark, what color are you? Yellow color, yellow color, that's what I am.
เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์ แก้วกระดาษ สีเทียน กระดาษสี กรรไกร ดินสอ กาว ไม้จิ้มฟัน และไหมพรมค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลย ขั้นแรกให้เด็กๆนำแก้วกระดาษขึ้นมา แล้วใช้สีเทียนวาดภาพระบายสีน้องไก่ ให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ ขั้นต่อไปให้เด็กๆนำกระดาษสีขึ้นมาค่ะ แล้วใช้ดินสอวาดส่วนหัวของน้องไก่ ให้น่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยได้เลยค่ะ ในการประดิษฐ์ชิ้นงานนี้นะคะ จะมีการใช้ของมีคม ขอรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยอยู่ดูแลความปลอดภัย หรือช่วยเด็กๆทำได้เลยนะคะ ขั้นต่อไปให้เด็กๆนำกระดาษสีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วใช้ดินสอวาดส่วนหางของน้องไก่ให้น่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยได้เลยค่ะ ขั้นต่อไปให้เด็กๆนำชิ้นส่วนที่เราวาดเป็นหางของน้องไก่นะคะขึ้นมา แล้วพับด้านข้างขึ้นแบบนี้นะคะเล็กน้อย จากนั้นทากาวค่ะ แล้วนำไปติดส่วนด้านหลังของแก้วกระดาษได้เลยขั้นต่อไปให้เด็กๆนำส่วนหัวของน้องไก่ขึ้นมา แล้วทากาว จากนั้นนำไปติดกับแก้วกระดาษตามแบบในคลิปได้เลยค่ะขั้นต่อไปให้ใช้ไม้จิ้มฟัน เจาะลงไปตรงก้นแก้วกระดาษตรงกลางนะคะ ให้เป็นรูแบบนี้เลยค่ะจากนั้นดึงไม้จิ้มฟันออก แล้วหักไม้จิ้มฟันให้เป็นสองส่วนแบบนี้เลย ขั้นต่อไปเราจะสอดไหมพรมนะคะ ไปในรูที่เราเจาะเมื่อสักครู่นี้ค่ะ โดยใช้ไม้จิ้มฟันแทงไหมพรมให้ลงไปแบบนี้เลยแล้วดึงไหมพรมที่สอดได้แล้วนะคะ ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นคว่ำแก้วไว้เหมือนเดิม แล้วมัดไหมพรมกับไม้จิ้มฟันตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดไหมพรมส่วนเกินออกค่ะ ผลงานของครูวาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีชื่อผลงานว่าไก่กระต๊ากเดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นกันนะคะ ให้เด็กๆใช้มือค่ะ จุ่มน้ำ จากนั้นนะคะนำมารูดกับไหมพรมแบบนี้เลย รูดให้ชุ่มเลยนะคะ จากนั้นดึงไหมพรมแบบนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงไก่กระต๊ากกันแล้วล่ะค่ะ เรามาฟังเสียงกันค่ะเมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้ว ครูวาขอรบกวนท่านผู้ปกครอง ช่วยถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม มาให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูวาต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ